โอ้ยบิ๊กมึงคิดคน กู เหลืออดแล้วไอ้อาจ
หญิงมันจะมาก
มึงกอดรัก เมียกู
เป็นอะไรพี่คะ
ให้กู อดสู้ ซาบซึ้ง ถึงอยู่ก็ยวนสมควรตาย
หญิงมันจะมาก
ไปเกิดชาติใหม่เถิดมึง
หวังจะเอาชีวิตเสียงหนึ่งก็ดังทักท้วง ท้าก่อนพระองค์ศรีวิชัย
องค์หญิงมันจะมาก
พระองค์ท่านศรีวิชัย พระองค์คงจะลืมไปแล้วก็มังว่าพระองค์กับขุนอาจน่ะเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน
องค์หญิงมันจะมาก
จะไม่คิดคดทรยศ เอาชีวิตซึ่งกันและกัน ถ้าหากว่าพระองค์เอาชีวิตของขุนอาจ น้ำจะท่วมฟ้า ปลาจะกินดาว ขังข่าวจะกินคน น้ำมันรถยนต์จะแพงค่าแรงลิเกจะถูกรู้แล้วอย่าทำ
ขอเดชะ ทรงได้โปรด อย่าเข้าใจกระหม่อมผิดนะพี่ค่ะ กระหม่อมอธิบายได้
ยับยั้งการเอาชีวิตหันพระลงโทษครับ
เบญจมาศ
ทั้ง เป็นเจ้ามาศพระมเหสี
ทรงได้โปรด ศรีวิชัย กระหม่อมอธิบายได้ พอที่พระองค์เห็นไม่ใช่แบบนั้นนะพี่ค่ะ
ไอ้อา
ศรีวิชัยทรงได้โปรด
มึงไม่ต้องอธิบายเลยทั้งนั้น
กระหม่อมฉันก่อน
ถ้ากูไม่เห็นกับตากูเอง ใครมาพูดให้กูฟังกูคงไม่เชื่อ
มันไม่เป็นความจริงนะเพคะ
มึงเป็นเพื่อนกูไม่ใช่เลยอ่ะ
กระหม่อมไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆ
เบญจมาศ
ผมฉันไม่ได้ทำ
จะหลอกฉันทำไม ไอ้อา
ทรงได้โปรดฟังกระหม่อมก่อน
มึงเคยเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกับกู กูไม่เคยคิดแม้แต่นิด ว่ามึงจะกล้าทำกับกูได้ขนาดนี้
โปรดเข้าใจกระหม่อมฉันผิดแล้วพี่ค่ะ
มึงไม่ต้องพูด กูไม่ฆ่ามึงก็ได้ไอ้ห่า กูเห็นกับอาจารย์กู
ได้โปรดพระองค์ท่าน
กูฆ่ามึงไม่ได้ แต่กูก็เลี้ยงมึงไม่ได้
พระองค์
กูจะขอในประเทศ
เจ้าพี่
ข้าวไม่ให้กินแผ่นดินกูไม่อยู่
พระองค์ศรีวิชัย
อ้ายอีคนใดรับเลี้ยงมึง กูจะตัดหัวมัน ส่วนหญิงช่วยเธอ
ได้โปรดกระหม่อมก่อน
ฉันให้เธอขึ้นมาเป็นหงส์
ฝ่าบาท
แต่เธอเลือกที่จะลงไปเป็นกา ที่ คุณหาร ผู้เจ้าค่ะฟังคำเราให้ดี
พระองค์
เล่งจิกกะลาหัว อีเบญจมาศ
พระองค์ท่าน
พร้อมด้วยลูกน้ำฝนบนน้ำท่า
อย่านะพี่ค่ะ
ไปขังกระดงตลอดชีวิตพระองค์
ไม่พระองค์ พระองค์กลับมาก่อน พระองค์ไปตามองค์หญิงด้วยพระองค์
สิ้นคำดำรัสแล้วพระองค์ก็เดินจากไป